สวัสดีครับพี่น้องครับ เอาละครับ มาแล้วมาแล้ว เรียกว่า เออ
มี
เฮ้ยมา โอ้ โอ้
สองตัวขึ้นสองตัวลงมาเนี่ย
อ๋อหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เออ โอ้ เอามามา
หนูแผงเนี่ยเขาเรียกหนูแผง ตอนแรกแพ้ไหมเนี่ยสองตัวขึ้นสองตัวลงเลย
<laughs>
ไฟบิ๊กเลยบักด็อกเตอร์มึงไม่รอดกู
โอ้โห ปอ
เบิ่งหูมันก็หูแล้วเนาะ
ด
เบิ่งแป๋วก็หูแล้ว
โอ้
ได้ครัวพี่พี่น้อง
โอ้
ฉันผมออกนะ โอ้บัดที่นี่ บัดที่นี่เขาไปล้ำบ้านใดดิเอฟซีเพิ่นย่านอะไรได้บัดเนี่ย
อะ
ทั้งห่างกับทั้งไอ้บ่วงทั้งก้นมันว้าย
เก้าแต้มแล้วตอนเนี้ยเบาๆเฉพาะมือแรกชิมหลัง
คนหน้ามันฟัง เขาสบายใจเลยเจ้าของนามันไม่ต้องไปกัดเขาเขา
ปี ปีหน้าบ่ต้องมาเด้อคนหน้ามุนมาแล้วว่าซั่นว่า
โอ้
หูเนี่ย
อะ โอ้ เสาห่างแล้วก้นเอาดอกบันเนี่ย จะได้ตัวใหญ่ เออ
เออแม่นเหลี่ยม
มันมีมันมีแล้ว
โอ้ยหางคุยนะ ตายมันตายขวดไม่บ่บอล
อ่า <laughs> อยู่ดีว่าว่าดี อ่า ว่าเห็นว่าเห็นว่าเห็นว้า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มามามา มาพี่หยอกว่าพี่หยอกเรียบร้อย เรียบร้อยเออ เออโอ้
หักหักหักข้าวเอาหยอกสองปัง
หาข้าวว่าหยอกสองป่อง
ข้าวหยอกพี่จังหวะหักข้าวเอาหยอกสองปัง หักออโต้เลย
เออถ้ามันไปไอ้นั่นเลย ป๊าดบอกหนูมันหนูสามปีมันวะน่ะมาเทียมมาเทียมมาเทียม
แม่แม่แม่หรือลูกเอ้ยแม่หรือพ่อเนี่ยแม่ดิ
ตัวเมียตัวผู้น่ะ เออ
โอ้โห
อันนี้พ่อพ่อโอ้ยยังแม่มันอีก
ป๊าด
มันต้องมีคู่
แย่ไอ้มักแย่ แย่ขึ้น
เอ้า
เออ เอาเอาอีกว่าว่าเบิดแล้วเบิดแล้วเลย
หนู หนูคือหนูมีคู่แล้วกูคือบ่มีไผ ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่
บ้านนู้นสมอพอดี
ไปไปเนาะ
ฮะ
หยอกแป๋วทน
บ่ นิ่งๆตาเดียวนิ่ง เออหนูโทษสองตัวเดียวโอ้บักบดบักงาเอ้ย มา
ไอ้นั่นหูมาแดงถึงด้วยน่ะ
บักคม กูมีอะไรวะ
โอ้
บด เอาอันนั้นให้เนี่ย นั่นนะ ยืนแห่งเครื่องเนี่ย
ประเทศหูสองสั้นดีวะ
เอาสมตั้งก็ตั้งไป โอ้เฮ็ดตัวให้มีประโยชน์นะแม่หมอนั่นก็ได้
รอข้างหลังเนี่ยรอข้างหลัง
ทางนี้เขาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่อะก้นหนูอยู่ว่าเห็นเลย
เอ้ยมันคือดักขึ้นวะ เอามือหูสองสั้นอยู่วะน่ะ
สุดแค่นั้นแหละหนู
เดี๋ยวมีหูไปเดี๋ยวมีหูไป
เอาตามไปให้สุด
อ่าเหลือไปทั้งหมดอีก เขาต้องต้องไปให้สุด
โอ้เมื่อยเหรอเนี่ย
อยู่ผู้เดียวมันอยู่ไม่ได้ดอกมันเหงาตายแล้วนะ
มันต้องมีครับมันพอมีขี่หน่อยใช่ไหมมีตัวหน่อยอยู่ มันต้องมีตัวรุ่นแขนเนี่ย
เนี่ยไอ้มักที่ได้หายบักล้านว่าเหลืออีกตัวนึงอยู่ ล้านล้านเอาวะ ล้านเอาวะ ล้านมึงเอาปะเนี่ย ล้านมึงเอาปะ เออมึงมึงเอาวะเนี่ย
ไปได้เบอร์แล้ว
บักล้านบ่ว่าน้ำโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาลัก ไปไปลุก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 
โอ้ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว
เอาจีดีลงไป
ฮะ
ไข่หนูคือว่าคือไข่คนครับที่มีหน่วย
นั่นปะ โอ้หนูพิการน้องนี่ไปแล้วเป็นยังคือได้ปะ
มันคือว่าคือของคนอะไรครับ ของคนที่มีสองเลย
เฮ้ย ซ่อมซ่อมซ่อมไปก่อน
ไปทางไหนล่ะ โกงไงนะ โกงบอก
ตกโป่งนี่
โกงไอ้บอก
ไฟเบิ่งดูเอาไฟอัดเบิ่งดูพี่ อัดประมาณแสดงว่าอยู่ใน
บ้าต้องไปอาบทางแปลงเลย
ทำไมยังยาวแง่ซอดออก
ก็แปลวนี่แปลวนี่ก็บอกสิ
ออกแปลนั่นออกแปลนั่นออกเลย
อันนี้รถลำโพงจอดมาได้มันบ่ที่ต้องได้ก้นเนี่ย มันบ่ มันอยู่สั้นล้อเนี่ยมันบ่ได้เกี่ยวอย่างกับรถลำโพง
งานก็ต้องเฮ็ดหนูก็อยากหามาเดี๋ยวจักเสียวว่างเด้ เอ้า
ออกนี่แท้เลยเนี่ยออกแปลวนี่
ที่จริงนะ มันบ่มีผู้ใดรู้หรอก
มันต้องต้องมีปูเพราะว่าปู
ไอ้เป็นมือหาหนูมืออาชีพมาหาหนูไว้ขาย
เพื่อน
อันคอนไว้เนี่ยคือเอามาบังนา มาเฮ็ด
นี่คือตั้งไว้ที่แล้วแค่หนูเขาไปขายได้บ้าน
แม่ แม่น แม่นงานเสริม
เฮ็ดบังหน้า
บังหน้าซื่อ เพื่อเพื่ออีได้ทั้งชาวบ้านเพื่ออีได้บ่ได้แตกตื่นว่าเฮ้ยพวกนี้มาโอ้ยมันเป็นหยังนะคอนวอยที่ไหนได้พวกนี้มันบ่แม่นอ่า
มาจอพื้นที่ไปเลยอ่ะ
อ่าสามร้อยเอเคอร์นี่คือไอ้เมาบัดนี้
มันบ่มีหูไปบ่มันคนน่ะ โอ้มันไป
เลยวะไปยังไงเอาเลย
บทมึงได้ได้จับขาทั้งนั้นจะขายบทแต่ลงเวทีมึงเนี่ยบท
รอลุ่น
เวียเวียได้ตบแล้วท่าแม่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 
เฮ้ยนี่เปลี่ยนเลยเนี่ยวะ
อ่าอยู่ผู้เดียวมันบ่เหงาทีวะแม่นะ
โอ้แปลวซ้อนแล้วนั่นน่ะ
เอาเฮ็ดให้มันแล้วให้มันทั่ว
เดี๋ยวนี่เลย
มาคาใจ
บ่บ่บ่
อ่าให้มันหายสงสัย
แม่เปียวน่ะ
นี่เด้
มันไป
หามานี่
มันนี่มามันนี่มาหาเปียวนี่ดิ
อ่ามันดีมันแล้ว อันนี้มีแต่แป๋วบ่มีหูไปหามันเป็นไปได้ยังไงมันบ่มีขยไหม
มันมาแค่เปียวนี่มันมานี่ตายนี่
แล้วแปลนี่ก็สิไปดิโอ้นี่ไปครับแปลนี่ แต่ว่าสงสัยแปลนี่ไปเลย
โอ้
ซ้อนแล้ว
โอ้ย ปาดหูแม่ โอนซื้อมืออยู่ว่ะ
แสดงมันไปตันมองนี่ไว้น่ะตันมอง
เอาแล้วหนูมันคือบ่มีหางว่ะ
มีมี
เห็นแล้วดิ เดี๋ยวเอามา มามามาเอาคาใจ
ตันมองขาแยกอ่ะมองนี่ละฮะมันตันมองแยกมองมองแยกตัวไว้มอง
ไอเวทีน่ะมัน ชั่วโมงเดียวกันแล้วแล้วเนี่ยซุ้มนั่นก็ยังไม่มาอยู่ ประดับประเดิมก็ยังไม่มาอยู่ อ่า บอกโอ้ มาถือว่าพี่น้องเป็นบุญหูบุญตา แต่นาอยู่บ้านยังบ่จนจำว่าได้อะบ่เคยไปอย่างเงี้ยหมอเนี่ยครับประวัติมันน่ะ เดี๋ยวผมมีไป เล่าให้ฟังกัน <laughs> ว่าโอ้บางทาจับบักจกก็บ่คือละ
มันคือกันกับไอ้บทแล้ว คือกันกับไอ้บท เฮ้ย
โอ้แต่บ่ธรรมดาครับหมอนี่ ผ่านผ่านอยู่
ดมดมดมก่อนดมก่อน
อยู่บ้านบ่เฮ็ดหยังบ่อยู่บ้านบ่เฮ็ดหยังได้หมอเนี่ยคนจะหนูขายอย่างเดียวเลย ครับ โอ้
ไอ้ตาคือว่าบ่มีตา บ่มีบ่มีกันมีมันออกมาแล้ว
เออกดไปชั่วโมงกดไปชั่วโมง แต่เนี้ยกับตอนรอย่างย่างสากเบิ่งแล้วดมหางเบิ่งแล้วบ่มีบ่มี
ถมแล้วถมแล้วถมแล้ว
ตีตาลาม
เอาเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ